สวัสดีครับ ผมโฟมนะครับ ตอนนี้ผมก็จะเล่นสายของ Conqueror นะครับ หรือว่าจะเล่นสายนี้ดีที่มันตัวสีฟ้าผมก็ไม่รู้ชื่อนะว่ามันชื่ออะไร เรามาดูเกมนี้เลย ตัวหลังเราตีแรงมากนะ ตัวหน้าก็ยืนแทงได้ดี เกมนี้เราก็ชนะไปนะ ตอนนี้คะแนนผมมี เก้าสิบห้า ชนะสองเกม ออโต้เมทให้เป็นสองดาว
I sense fear.
เขาเรียกว่าทีมอะไรนะ ฟิชเชอร์เหรอ ผมจะมาเล่นสาย ใช่ละ วันนี้ผมจะมาเล่นสายนี่ ที่มันเป็นตัวสีฟ้าเนี่ย คอมเบต้านะ เป็นคอมเบต้า คอมที่สามอะ ที่อยู่ในทีม เรเบลสู้ไม่ได้เลยนะ แรงจัด แรงจัด ยืนหมุนติ้วๆเลยอะ ไอตัวสีฟ้าเราอะ สองดาวอะ
The time of man has come to an end.
ส่งมาสองตัวเลยครับ ตัวที่มันมีนิ้วโป้งอะ เป็นทีมที่เราจัดไว้ ตอนนี้สู้กับก้อนหินนะ
Seems to be blood everywhere I go.
ทีมเราปาดแรงมาก ปาดก้อนหินตายไวมาก เช็คของก่อนว่าต้องใส่ใส่อะไรบ้าง โอเคผ้าคลุม เดี๋ยวจะให้ดาบกับไอตัวเมดเอาดี โอเคใส่ไป ตัวยืนหลังนะ เป็น skill เติมให้เราหน่อย ตัวหน้าจะได้ไม่ต้องตายไวขึ้น เหมือนการนี้จะยากซะแล้ว เอ้ยไม่ยากนะ ไม่ยากไป ตัวหน้าเราปาดบ่อยดูดิ ปาดรัวๆ ตอนนี้ไฟเราลุกโชนแล้วตอนนี้ จะมีใครมาดับไฟเราได้ไหม จะกดลูกเต่าหรือจะกดอันที่สามหรือยังไงดี อันที่หนึ่งก็น่าจะดีนะ เป็นลูกเต๋า อันที่สามก็ลูกเต๋าเหมือนกัน อ้าว กดผิด
Don't mind if I do.
อันที่สามคือล้างกระดาน โอ้โห อุตส่าห์จัดตัวมายังยังเถื่อนยังสุด เราต้องมาจัดทีมใหม่แล้วเหรอเนี่ย โอเคไหมเปลี่ยนตัวไหนออกไป อย่างนี้ก็อย่างนี้ เล่นสาย Enforce ก็ได้ เอาของลงให้มัน คือล้างกระดานมาใหม่เจอทีมนี้เราจะสู้ได้ไหม สู้ได้เฉยวะทุกคน สู้ได้เฉยเนี่ยเผลอ เอ้ยหรือไม่ได้ หรือไม่ได้ ยังไง ยังไง ได้ว่ะทุกคน ได้หรือไม่ได้ ได้เฉย อะไรวะเนี่ย ทีมล้างกระดานของเรา กดยกเลิกใช้งานก่อน คอมนี้อดได้ใช้เลยนะ เราต้องเล่นคอมอื่นซะแล้ว เรากดล้างกระดานอะดิเนี่ย เดี๋ยวเราจะเล่นคอมของ Enforce นะ ไหนๆมันก็ ลงตัวไปแล้วสามตัวแล้ว เราก็ไม่กลัวละตอนนี้ใส่ดาบลงไป ให้กับคามิว กับเกาะอันนี้โอเค มาเจอกับเลเบล เลเบลมันจะสู้เราไม่ได้เลยนะ
Remove the strong and watch the weak crumble.
ชนะอีกแล้วครับทุกคน เรายังครองที่หนึ่งอยู่นะตอนนี้ จะเอาตัวไหนดีวะเนี่ย ลากของมาดูดิเอาอะไรได้บ้าง ได้ตัววิได้นะไอตัวหมัดหมัดหมัดหุ่นยนต์เนี่ยได้ แต่มีคนแย่งไปแล้วว่ะ ไม่รู้จะเอาอะไรเลยเลย เอาตัวนี้ก็ได้ใกล้ใกล้มือดี อยากจะได้ sniper ดีจังเลย จะได้ป่ะไม่รู้เนี่ย sniper อีกตัวนึงอะ
Piltover is a parasite.
ระเบิดลิงเพิ่มทองเหรอ ใช่ไหม คามิวมา
I am Zorn's reckoning.
ล้างกระดานใหม่ก็ไม่ได้กลัวอะไรหรอก ก็ต้องเล่นตามสายของ Enforce นี่แหละ
Your lack of strategy disgusts me.
ไปเจอกับทีมใครทุกคน เพิ่มเกาะเพิ่มเกาะให้หน่อย จะได้แข็งแข็ง อุ้ยคามิวเราไม่ไหวว่ะคามิวเราไม่ไหวว่ะ เฮ้ยเหมือนตอนนี้จะไม่ไหวนะ
I'm
เราไม่ได้ไปต่อสินะตอนนี้ ต้องมีคน มีคนมาดับไฟเราจนได้ แต่ไม่เป็นไรครับเราต้องสู้สู้ต่อไป ทีมต้องอำนวยเราดิเดี๋ยว เราอัพ
Men live, men die.
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆดี กว่า
Change is good.
ตัวนี้มา โอเคยืนหน้า เพราะตัวเมทตัวนี้เราไม่รู้ใช้กับอะไรนะมันมันไม่มันไม่ได้เชื่อมมาใครเลยอะ ขายขึ้นไป เอ้ยไม่ขายดีกว่า เหมือนจะสามดาวได้ตัวเนี้ย
Is a parasite.
โอเค เพิ่มตัวนี้มาได้
Piltover will achieve its destiny.
เป็นสามดาว
Only cowards run.
คามิว คามิวสองดาว นักเวทตาไพ่ของเรา ดูดครับเดี๋ยวดูดพลัง ดูดเลือดนี่มา เฮ้ยเหมือนตอนนี้เราจะชิวๆนะตอนเนี้ยเพราะทีมเราแข็งกว่า จบครับเกมนี้เราชนะ
Piltover will achieve its destiny.
เราจะดับไฟคนที่หนึ่งให้ได้เลยคอยดู ครบห้าตัวละ
Friends just get in the way.
เจอกับหมาป่า
Remove the strong and watch the weak crumble.
Sniper ขายไป เอาตัวที่เราต้องการมาดีกว่า โอเค sniper สองดาว
Friends just get in the way.
ผสมของเวทให้นักเวทเรา สู้ได้ไหมเนี่ย ทำไมเราเหมือนตีไม่เข้าเลยอะ ไม่และที่เราตีเข้าแล้วตอนนี้ คามิวบวกคามิวบวก หนูว่าไงหนู โดนเตะเลยครับคามิวเตะหนูกระเด็นเลย ตอนนี้เราจะเอาอะไรเอาอะไรดีวะเนี่ย เอาตะหลิวดีกว่าไหม แต่ตะตะหลิวไปใช้กับอะไรวะเนี่ย ตะหลิวดีกว่าดูแพงกว่า ขายม้าดีไหม ขายเลยดีกว่า โอเค ตอนนี้ใส่กับตัวอะไร ตัวนี้ก็ได้ เป็นแทงเรานะ ไม่รู้ว่าตะหลิวชื่ออะไร ผมก็ไม่ทันได้อ่าน ตอนนี้เราสู้ไหวไหม ไหวนะ ไหวนะ ตอนนี้ไหวนะ
I belong here. We all belong here.
เพราะทีมเราแข็งกว่า เอ้ย ไม่ละ ไม่ละ แครี่มันเอาว่ะ ไม่ไหวว่ะทุกคน จะได้ทำทรงเหมือนจะไหวนะ
Looks like trouble.
I am Zorn's reckoning.
หนึ่งตัวครับ สามดาวทุกคน สามดาวผมมาแล้ว บอกเลยแทงยืนแข็งแน่นอน อย่างแข็งอะบอกเลย คราวนี้ มาผมพร้อมต่อสู้ เป็นสองดาวแล้วครับตอนนี้ เอาขึ้นแทนได้เลยนะ แทนคามิวตัวล่างอะ นี่อ่ะขึ้นมาแล้วครับทุกคน ยืนหน้าครับ ตัวหลังเราจะได้โจมตีได้สะดวกสะดวกหน่อย มีตัวกันไง ดูทุกคน ตอนนี้ผมแข็งมาก ทีมฝ่ายตรงข้ามสู้ผมไม่ได้เลย ดูดิ แข็งนะ แข็งนะ แข็งอยู่นะ เฮ้ย ไม่ไหวว่ะ อยู่ดีก็ไม่ไหวเฉย ไหวดิ เพื่อนเราเยอะกว่า ชนะไปเลยครับ เราเลือกดาบได้นะตอนเนี้ย เราไอ้ตัวนี้ได้ด้วย เอ้า มันเอาแย่งตัวเราไปแล้ว เอาตัวไหนดี เดี๋ยวไอ้ตัวนี้ก็ได้ตัวเขียวๆเนี่ย ตัวเขียวเราก็ใช้นะ คืออาจจะเป็นสามดาวได้ในอนาคต
We do not die this day!
สไนเปอร์ครับ
Friends just get in the way.
เพิ่มของให้สไนเปอร์แล้วหน่อย เป็นดาบตีแรงนะ เกินไปนะตอนนี้ ทีมเรายังแข็งอ่ะ เลเบลตีเราไม่เข้าอ่ะคิดเอาเถอะทุกคน เลเบลตีเอ้ยเอ้ย พลาดไปพลาดไป
Deal with.
ยับเฉยอยู่ดีแล้วก็ยับเฉย โอ้ไม่ไหวจริง ไม่เป็นไรครับ แค่เกมเดียว ไม่สามารถจะล้มเราลงไปข้างล่างได้หรอก เราจัดตัว เดี๋ยวเราเอา damage นี้จัดให้ตัวเวทเราดีกว่านะ หรือไงดี มา จัดเลย ไม่ได้ดี ไม่ได้ดี เดี๋ยวขอดูก่อน carry ก็ดีเหมือนกัน โอเค carry ดีกว่า
Piltover will achieve its destiny.
คามิวอะทุกคน คามิวกำลังมา เผื่ออาจจะได้คามิวสามดาวนะ คามิวเหลือตัวเดียวก็
Only cowards run.
สามดาวแล้วนะตอนนี้ เฮ้ยคามิวสามดาวทุกคน มาแล้วบอกเลยตาต่อไป คามิวสามดาวแน่ แต่ตอนนี้ขอทิ้งไว้ก่อน ทีมผมเตะยับยับอะครับตอนนี้ เหมือนทีมผมจะแข็งกว่านะ ดูทรงแล้วอะ หรือยังไงวะ เฮ้ยไม่ไหวเฉยวะทุกคน หรือว่าไหว หรือว่าไหว
Only cowards run.
หรือว่าไหว ไหวครับทุกคน โอ้โห เฉียดฉิวมากๆเลย
Warning.
หนึ่งต่อหนึ่งอ่ะ เราชนะเฉยอ่ะ ก็มีทางเป็นไปได้นะ ตอนนี้คามิวเราก็สามดาวเรียบร้อยแล้ว เอาไอ้หมามาเลยดีกว่า ไอ้ตัวนี้มันสามารถยืนแท้งได้ด้วยนะ เอาตัวนี้ไป เราต้องมาสู้กับนก
If I hate something,
นกอะไรก็ไม่รู้
I destroy it. If I want something, I take it.
drop ของรัวๆ drop ของรัวๆ มาได้สองดาวแล้วตอนนี้ เอาอะไรดี มีดก็ดี เกาะก็ดี เอาไปก่อน เอาไปก่อน เราใช้แค่สองบาทก็พอ เฮ้ย ได้หมาป่าเดียวดายทุกคน หมาป่าเดียวดายเรามาแล้ว ทีมมันก็มีนะสามดาวสองตัว เราก็มีสามดาวสองตัว แต่เหมือนทีมมันจะแข็งนะเนี่ย แต่ทีมมันจะแข็งกว่าหรือยังไง
Someone scrape this idiot off the floor.
เฮ้ย มันจะไม่ไหวนะทุกคนตอนนี้ ไม่เป็นไร ตาต่อไปเจอหมาป่าเดียวดายเราแน่ ตัวพลิกเกมของเรา มันได้มาถึงเราแล้ว อยู่ในมือเราเรียบร้อยแล้วด้วย โอเค โอเคครับ เราอัพถึงเวลแปดเลย จัดไปหมาป่าเดียวดายของเรา ไม่ใช่ของอะไรบ้าง ถอดจากคามิวมาเลยดีกว่า คามิวต้องใช้ละ เดี๋ยวให้หมาป่าเดียวดายเราใช้แทน โอเค แล้วก็ดาบ
Looks like trouble.
เปลี่ยนตัวนั้นออกเป็นหมา เป็นหมาขี่รถถังอะ รู้สึกว่าเกมมันจะตึงขึ้นตึงขึ้นเรื่อยๆแล้ว ดูหมาป่าเดียวดายผมทุกคน มันตีรัวๆเลยครับ มันข่วนรัวๆเลยตอนนี้ โอ้โห ละลายเป็นน้ำอะ ไหลเป็นน้ำ
Belong. We all belong here.
แล้วหมาป่าเดียวดายผมก็ตายแล้วด้วย ผมเหมือนกันที่จะ ไหลเป็นน้ำเนี่ยโอ้โห
Don't mind if I do.
จบจัดตานี้
I'm doing this my way.
ไม่เป็นไร ตาต่อไปแก้มือ แค่ไม่ล่วงไประดับล่างๆก็พอแล้ว มีวี่วะ ในตัวเนี้ย ตัวหัวแดง โอเค เอามาแทน หุ่นยนต์นี่ขายได้ขายไปนะ ไอ้หุ่นยนต์ตัวสีฟ้าแขนยาวๆเนี่ย มันจะไม่ได้ใช้ เขาเรียกทีมนี้ว่าทีมอะไรนะ คอมพิวเตอร์หรือคอฟอร์ดอะไรแหละ ผมไม่รู้อะ เรียกไงวะ คอมพิวเตอร์แล้วมั้ง รู้สึกว่าเหมือนจะครบหกตัวแล้วมั้ง ตอนนี้ แล้วหมาป่าเดียวดายเราก็ข่วนยับยับเลยครับตอนนี้ ทุกคนดู โดด โอ้โห โคตรเร็ว หืม เหมือนจะชนะนะ ขาดลอยเลยทำไปตอนนี้ ขาดลอยเลยครับ หมาป่าเดียวดาย หมาป่าเดียวดายเราข่วนยับ มีแววชนะว่าทุกคนตอนนี้ ตอนนี้ของอะไรก็ได้หมดทุกอันนะครับ ตอนเนี้ย ของแท้งก็ได้นะ เดี๋ยวมาใส่กับหมาป่าเดียวดายเราดีกว่า มันจะได้แข่งเพิ่มขึ้น ขายออกไป แต่เราไม่ได้ใช้ขายออกไปครับ
Looks like trouble.
เกาะเลือดให้หมาป่าไป ดูเลือดเยอะแล้ว ตอนนี้หมาป่าเลือดเยอะแล้ว มา นักเวทเรามา ผมไม่รู้ว่าไอ้ตัวที่มันโยนไพ่เป็นนักเวทหรือเปล่านะ แต่ผมเรียกว่านักเวท เพราะของมันเวท ทุกคนดูหมาป่าผม ข่วนยับยับอะครับทุกคน ข่วนยับยับไม่เกรงใจใครเลยจริงๆ เฮ้ยสู้ได้ปะเนี่ย หมาป่าผมดูดเลือดว่ะทุกคน เฮ้ย ดูดเลือดอย่างแรงนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ชนะมาอีกหนึ่งเกมแล้วนะ มันไม่ต้อง ค้นหาตัวละครละมั้ง แต่เราก็จำเป็นต้องอัพให้นักเวทข้างหลังเราอะเป็นสามดาวนะ ผมว่าพอพอเหลืออีกสองตัวเองก็เป็นสามดาวแล้วอะ ดูดิเนี่ย ยินสี่พ่อของเรา เหมือนเราจะสู้เลเบลได้นะ หมาป่าผมเอาจริง ทุกคนดูหมาป่าผมเอาจริง ป่ายับยับอะครับ ตัวหลังเละเทะหมดอะบอกเลยเจออย่างนี้ ตัวหลังเละอะครับ บอกเลย อะไรครับ จะมายืนยิงอะไรตรงนี้ ไม่ทันแล้ว โหปลาดูดเลือดนะครับทุกคน หมาป่าผมนี่มันของจริงว่ะ เลทเกมเนี่ย ตอนนี้ผมก็อยู่อันดับหนึ่งแล้วนะ จากอันดับห้า เผลอแวบเดียวอะก้าวกระโดดเลย หมาป่าสู้กับมังกรครับตอนนี้ ดูดเลือดรัวๆดูดดูดเลือดรัวๆของเยอะเลยว่ะตังก็เยอะ เอาเกาะอะไรดีเนี่ยเกาะแดงดีไหมโอเคเอามา ให้กับ คามิวไป ดึงของมาหน่อยดิ โอเคให้คามิวเราแบก ให้ตัวสามดาวเราอ่ะมันได้แบกบ้าง อันนี้ผมสิบแล้วครับ ผมก็สิบตัวแล้วตอนนี้ ลงหมาป่าแทนที่ลงหมาขี่รถแทน มา ทีมใครจะเหนือกว่ากัน ทุกคนดูทีมผมยังเหนือครับหมาป่าผมฟันรัวๆล้วงด้วยนะดูดิ
Remain strong and watch the
หมาป่าผมล้วงทุกคน ดูดเลือดรัวๆครับตีเร็วด้วยอ่ะ
Warning.
เป็นไงล่ะ
I'm doing this my way.
เป็นยังไงล่ะครับ ชนะไปหนึ่งเกมแล้วผม
Baby, don't fail me now.
ตอนนี้ผมคนที่สองนะจะต้องมาชิงชัยชนะกันว่าใครจะเหนือกว่ากัน
The heart of Piltover is its people.
หมาขี่รถเราได้สองดาวแล้วตอนนี้ แต่เหมือนผมจะชนะนะผมว่า เพราะของผมมันพร้อมทุกอย่าง โอ้โห ห้าบาท ห้าบาทเป็นหน้าเลยครับทุกคนตอนนี้ คามิวกับทีมของผมใครจะเก่งกว่ากัน
Deal with.
ดูมาป่าเลือดเต็มอ่ะ ฟันรัวๆผม เฮ้ยจะสู้ไหวไหมเนี่ย ไม่ไหวว่ะเฮ้ย มีสิทธิ์แพ้ได้ว่าสิบต่อสิบแล้วอ่ะ ผมก็สิบคะแนนมันก็สิบคะแนนนะครับทุกคน จะแพ้ก็ได้จะชนะก็ได้เนี่ยตอนเนี้ยเดี๋ยวผมเอา sniper ตัวใหม่ลงโอเคดึงของออกมาให้ตัวนี้ไป จัดไป เพราะ carry ตัวนี้มันแรงมันยิงแรงมาก ยิงไกลด้วย กระดาษตัวนี้นะครับให้เวทนี้พอ ของเราไม่ใช้ออกไป เขาไม่ใช้เราเป็นสองดาวทันไหม ไม่ทันว่ะให้สองดาวไม่ทันว่ะ แต่ไม่เป็นไร ไว้ใจกันไปเลยว่าใครจะแพ้ใครจะชนะ เฮ้ยเหมือนทีมเราจะ หวานเจี๊ยบว่ะ เหมือนทีมเราจะหวานเจี๊ยบแล้วว่ะทุกคน ใช่ไหม ใช่ครับทุกคนทีมเราหวานเจี๊ยบ มาป่าผม มาป่าผมมันไม่เดียวดายต่อไปแล้วครับทุกคนในที่สุดผมก็เป็นอันดับที่หนึ่งนะครับ ชัยชนะก็เป็นของผมอะครับทุกคน